Decisive and ruthless nutmeg.
สกิลที่กดง่ายกับเพื่อนกันเลยนะผมว่าสกิล
I thought it was a stunning, stunning
double touch ครับทุกคนจะจะมีเมสซี่ double touch หนึ่งหลบมาหนึ่งเมสซี่มาแล้วเมสซี่
Three without reply.
เมสซี่กระชากมากระชากมาเมสซี่เมสซี่
This is becoming a stroll.
เมสซี่ double touch double touch หลบสอง
Got away.
หลบสามตัวโอ้โหหลบสามทีมเลยโอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NKC นะครับ
Okay.
มาครับวันนี้เรามาเจอ Full Icon นะครับผมก็ใช้แผนแปลกหน่อยนะครับเกมนี้ก็เดี๋ยวผมเข้าไปหน้าต่างเกมมาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับก็เป็นแผนหลังห้านะครับแล้วก็กลางสองกลางลูกหนึ่งแล้วก็หน้าเป้าสองตัวนะครับก็ใครอยากเอาไปใช้ ก็เอาไปลองกันได้นะครับ
Well, we have the most perfect day for you.
มาครับ
A warm hello in every sense of the word.
วันนี้ มีทีเด็ดแน่นอนครับผมบอกเลยครับเกม
The sun is out and football has
เนี้ย สนุกแน่นอนครับผมบอกเลย
a special place on this most idyllic of days.
นี่เป็นของผม โอ้โห นี่ครับก็นักเตะก็จะ ประมาณนี้นะ ครับ
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long, and it means so very, very much.
และนี่ครับ ทีมของเขาโคตร สวยครับผมบอกเลย ทีมอย่างสวยครับ
The scene could not be more beautiful.
ไปครับไปรับชมกันในเกมดีกว่า
The pitch looks terrific. The players are ready to get started,
ก็ฝากกด ติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยนะครับตอน นี้ยอด sub ก็สี่
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
ร้อยแล้วนะ ครับมาครับ เทียโก้ นี่ครับอลอนโซนี่เป็นแผนก็จะเป็นแผน
Here's a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages.
เจาะตรงกลางนะครับแล้ว ก็ กองหลังก็จะเน้นนะครับ เพราะมีซี บี ถึงสาม ตัวนะครับนี่ลูกนี้มันซี่หลุดโอ้โหเรียบร้อยครับนี่ครับได้เร็วซะด้วย
One of the
นี่ครับ
Some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
เป็นแผนหลังห้านะครับแล้ว ก็หน้าเป้าสองนะครับ ก็ผมขี้เกียจ เล่นไอ้แผน
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
diamond แล้วนะครับสี่ สี่ สอง diamond นะครับก็เรา มาเปลี่ยนเล่นหลังห้าดูนะ ครับ ลูกนี้ก็ ติดเซฟนะครับ
He really does look at it.
ก็ถือว่าเน่นพอสมควรนะครับแต่ ก็ค่าสปิริตยังไม่เต็มเก้าสิบ
The first touch was absolutely heavenly, and because of it,
เก้านะครับต้องเล่น เรื่อยๆนะ ครับ
the finish was a mere formality.
เชอรัสมาที่ เดวิด
Well, that has certainly made things interesting.
ทิทแฮมไม่ใช่เบคแฮมดิโอ้โหเกือบครับรุ่นนี้เดวิดทิทแฮม
Just off target.
ได้ครับได้อยู่ ครับ
Well, that's confidence for you.
มาครับ เล่นสั้นนะครับ เล่นสั้น
Distance doesn't even bother him.
ไม่ว่าแผนอะไรนะครับพยายามต่อบอลให้เยอะๆนะครับมันจะช่วยในเรื่องการครองบอลนะครับเราจะได้เปรียบนะครับเราจะเล่นเกมรุกเรื่อยๆนะครับนี่ครับเทียโก้เทียโก้เป็นลูกรักผมมากเลยผมบอกเลยตัวเนี้ยเปิดได้โคตรจะสุดครับตัวเนี้ยมันมีสกิล
Thiago.
double touch ด้วยเลยครับเมสซี่มาเมสซี่มาครับที่เมนดี้
Messi. There has been just the early goal here, and the score is one nil.
อลอนโซนี่ครับลูกรักของผมครับเทียโก้ครึ่งหนึ่ง double touch double touch สองมาเกือบไม่ผ่านครับนี่ครับเทีย โก้
Rijkaard did well to emerge with the ball.
นี่ที่ผมชอบแบบนี้ที่ผมเล่น
That's a contest to keep an eye on.
แล้วผมแพ้นะครับ ไปชอบโชว์สกิลครับ
Thiago simply can't escape his critics.
มาในรายการขึ้นมาบัตเทน
He deserves it. It's Van Basten!
ยังติดนะครับโอ้เกือบไปนะครับก็นักเตะคนไหนที่มีสกิล double touch ก็เพื่อนๆลองกดดูนะครับก็กดปุ่ม
Gerrard, the regular corner taker.
วิ่งเร็วนะครับแล้วก็กดลูกศรไปข้างหน้านะครับมันก็จะเป็น double touch นะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมค่อยมาสอนให้นะครับ สกิล double touch นะครับ
And the ball's come out. Torres tries to get it forward quickly.
มาที่ลูมิเนเกะลูมิเนเกะก็มีครับ double touch ลูกนี้กดเยอะไปหน่อยครับมา ครับเอ็มบัปเป้โอ้พลิกโอ้โหเกือบครับโอ้โหวัยรุ่น
Oh, what a ball! Mbappe!
ปารีสครับช่วงนี้
Oh, they really should have been made to pay.
ฟอร์ม เอ ด้วยสิครับวัยรุ่นปารีสโหดเลยครับช่วงนี้เอ็มบัปเป้วัยรุ่นปารีสนะครับ แมนดี้วารานครับ ของผมนี่แผงหลังสามตัวนี่เป็นมาดริดหมดเลยนะครับโอ้
Thiago.
โหแบบ
It's Fernando Torres.
คนมาดริดมาเกือบทั้งทีมครับ
Now it's Torres.
โดมินิเกะ มาที่โอ้โหสวยครับลูกนี้หนึ่งสองครับครับนี่
Fernando Torres.
ครับ
He's gone for it!
นี่ครับแผนครับผมบอกเลย โอ้โหเล่นเล่นง่ายนะครับผมว่าแผนนี้เล่น
A two-goal lead, and they're firmly in control.
สะดวกด้วยนะครับจ่าย บอล และหลังแน่นด้วยสิครับกองหลังก็ถึง ห้าตัวครับแล้วก็มี
He does it all with an air of efficiency and simplicity.
ดี เอ็มเอฟ อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูดิ
Well, was there ever any doubt?
เซนเตอร์ สามตัวเลย ครับฟานไดวา
It made it look like he's done it over and over and over again, and
ลานดามอสครับผมผมโอ้โห ผมไม่อยาก คิดภาพเลยครับถ้าของเพื่อนๆ มี
he has.
ไอโซแคมเบลแล้วก็ไอ
And Messi!
เบคเคนบาวเออร์แล้วก็ปูโยหรือ เปาวินี่ครับผมบอกเลย
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
โคตร แน่นครับโอ้โห กำแพงนะครับแบบกำแพงเหล็กเลยนะ
They just lack
ครับผมบอกเลย
cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
ถ้าได้สาม ตัวนะ มาครับ เทียโก้ Double touch นี่หลบไปหนึ่งครับเทียโก้ double touch double touch หลบมาหนึ่ง ยิงโอ้โห
Thiago!
นี่ครับ
Was mighty close.
Double touch หลุดแล้วก็เรียบนี้อย่างสวยครับผมบอกเลยสกิล double touch นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมสอนก็เม้นบอกด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยว ผมอัดคลิปแยกให้อีกทีนะครับสกิล double touch นะครับ ตอนนี้ก็ มาเริ่มเล่นสกิลแล้วนะครับผมก็เบื่อเบื่อการเล่นปกตินะครับ
Gerrard.
เชรัส พลาดนะครับพอจ่ายพลาดตอเรส
Gerrard needed to come up with a better ball.
เอา ลูกนี้
Uh, Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and its obviousness was, was appreciated.
ลูกนี้ ว่าไง คือครับนะครับเป่านี้นี่ครับ เกือบพลาดนะครับ เดี๋ยววันพฤหัสนี่ก็มีแพ็คของ เอซีมิลานมานะครับ iconic เอซีมิลานนะ
A real chance to break.
ครับก็ นี่ครับหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วเกือบนะครับนี่ครับหนึ่งสองครับแล้วก็กดนำทางนะ
Yeah, he was under pressure to get that exactly right, and he couldn't even think of the consequences.
ครับชิ่งหนึ่ง สอง
It was instinctive
มาที่เมส ซี่
and rock solid.
ไม่ถึงนะครับฟันได้ได้อยู่ เมสซี่ เทียโก
Thiago.
Double touch หนึ่ง double touch โอ้โห double touch สองเทียโก้ พามาเลยเองทีโก้เทียโก้ ได้หรือเปล่าตอเรส
Here's Torres.
ยิง
And Torres!
โอ้โห เกือบครับ
Good effort, and it is right on half-time.
โอ้โห double touch หลบมาสองตัวครับเมื่อกี้ อย่างสวยครับผมบอกเลย
Fantastic excitement towards the end of the half there, and a last-minute chance that really should have been converted.
นำสองศูนย์ครับพอเราจะก่อนจะพึ่งให้ครับ
Reflections on the first half? Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
Double touch ครับเทียโก้ผม
They've got themselves into a, a very good position, so why pick up from here when they can
บอกเลยเป็น skill ที่ผม ชอบมากครับเล่นเทีย โก้ ถ้าไม่เทียโก้ ถ้าไม่ติด
repeat their first half success with a, another show of strength?
ไอ ไอ double touch ก็จะติดฟิปแฟบแทนนะครับ
A half of massive entertainment and excitement.
มากันต่อ ครับแบ็คแฮม
A two-goal margin, yes, but all things still possible.
โดมินิเก้ ดอเรส อลอนโซตัดได้ครับ
We're properly into the second forty-five minutes.
เมสซี่ มาที่โอ้ไม่ถึงโดมินิเก้ครับ นี่ครับค่าสปิริตทีมของผมไม่ถึงเก้าสิบเก้านะครับมันก็จะจ่ายบอลกันแบบนี้หน่อยนะครับ เชอรัต
Gerrard plays it forward.
โอ้เอ็มบัปเป้พักด้วยเขาครับลูกนี้ ได้อยู่ครับเอ็มบัปเป้ จ่ายมาที่เออร์วินบัปเป้
And here's Messi.
เมสซี่ รายการลูกนี้ไม่ผ่านนะครับนี่ครับเซนเตอร์เราเยอะครับไม่ต้องกลัวครับ แล้วดูเกมสวนนะครับมันเป็น counter attack ด้วยนะครับแล้วตอเรสหลุดแล้วเทียโก้โอ้ยครึ่งหนึ่งสองตัวโอ้โห double touch เขาจ่ายมาที่รูเมนิเก้ รูเมนิเก้ double touch หลบไปโอ้โหได้หรือเปล่า
Schüller very firm in standing his ground there.
ลูกเมื่อ กี้นะครับมันเป็น counter attack ด้วยครับถ้า
It is a tough, full contact contest.
ผมจ่ายตอเรสก็น่าจะหลุดเลยนะครับแต่ไปกดสกิล double touch นะครับโอ้ อย่าเล่นสกิลครับ <laughs> เมื่อกี้เอาสวยเลยนะครับ double touch หลบมาสองตัวครับเอาลูกนี้ได้อยู่เทียโก้ รูมินิเกะจ่ายมาที่ตอเรส
Is on the back foot.
โอ้โหตอเรสก็มี double touch ครับ ดึงหลบอย่างสวยแล้วกระชากไปที่ริมเส้น
Going through.
ริมเส้น จ่ายมาที่รูมิ นิเกะ
He could be in here.
ยิงลูกนี้เก็บโดยโอ้โห อย่างสวยครับตอเรสนะครับลูกนี้โอ้โห double touch หลบมา สองตัวนะครับ
They are pulling clear here.
โคตรสุดครับผมบอกเลยสกิล
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
double touch นี่ใครกดเป็นนะครับเป็นสกิลที่กด
Quick and decisive and ruthless with the finish.
สกิลที่กดง่ายกว่าเพื่อนอะไรนะผมว่าสกิล
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
double touch ครับทุกคนก็จะมีเมสซี่ double touch หนึ่งหลบมาหนึ่งเมสซี่มาแล้วเมสซี่
Three without reply.
เมสซี่กระชากมากระชากมาเมสซี่
This is becoming a stroll.
เมสซี่ เมสซี่ double touch double touch หลบสอง
Got away.
หลบสามตัวโอ้โหหลบตามทีมแล้วยิงลูกนี้เกือบโอ้โห
That is
โคตรสุดครับลูกนี้เมสซี่
save. He had to be at his best.
โอ้โห double touch มาสามตัว
Another example of how comfortable this team is on the break.
นี่ครับ นี่โอ้โห double touch ครับ โคตรสุดครับผมบอกเลยเมื่อกี้เมสซี่ถ้าเข้านะผมบอกเลยอย่างสวยครับเมื่อกี้
Strong punch.
เอ็มบัปเป้วาลานตัดได้ครับ อ๋อลูกนี้จ่ายติดนะครับ แรดฟอร์ดของเขาก็เป็นแรดฟอร์ด iconic เหมือนกันนะครับ
Mbappe. Beckham.
แบคแฮม
Hoists it high.
เดี๋ยวเปิดยามลูกนี้เ อา
Nice little flick.
หลุดแล้วเ ฮ้ย
He's had that put on a plate.
แรดฟอร์ด โอ้โหเรียบร้อยสิครับ หลุดมาแบบนี้คมอยู่แล้วก็แรดฟอร์ดผมเปิดไม่ได้ครับผมผมไม่ได้จริงๆครับแรดฟอร์ดโอ้โหโคตรเซ็งครับ
Really is quite fabulous.
สองพันกว่าทองครับ
All his own doing. Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal.
ไม่ เป็นไรครับ โรเมนิเก้ มากันต่อครับ
It's the ideal combination of
ก็เดี๋ยวคลิป ถัดไปผมก็อาจจะมีสอนสกิล
pace and control.
double touch นะครับ
So is this the start of a comeback?
ก็เพื่อนๆก็ดูจากเกมนี้เลยครับของผมมีนักเตะกับผมนะเกือบทุกตัวครับมีสกิล double touch หมดนะ ครับ
That's a good ball to find him.
แบบคือกดได้หมดเลยนะครับกดติด
Messi.
นี่ครับเมสซี่ เมสซี่เมื่อกี้หลบไปสามตัวนะครับ double touch
Alexander Arnold. Now it's Torres.
ตอเรสก็มีครับ double touch แล้วเมสซี่
Messi.
นี่ครับหลุดอีกแล้วตอเรส
Goes for goal!
ยิงโอ้โหเกือบครับ นี่ครับการวิ่ง นำทางนะครับก็เป็นเทคนิค
Would have won it. He'll be fuming with himself for not converting.
เล็กๆน้อยๆนะ ครับก็คือการวิ่งกดนักเตะวิ่งนำทางนะครับเทียโก้เปิดไปครับลูกนี้
He could have killed it off. Gets up to head it!
โอ้โหเรียบร้อยครับสี่หนึ่ง ครับ
In it goes!
ปิดเกมไปดีครับเกมนี้ก็จบแล้วจบ
Great corner,
ที่สี่หนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิด
and he did the rest.
นะ ครับผม
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he had.
เดวิดทิเทมโอ้โหเล่นตลอดครับมุกนี้
So now the difference is three.
ได้อยู่ครับ นี่ครับเขาเจาะไม่ได้เลยนะครับแปดหลังห้าผมบอกเลย
Xabi Alonso.
เมสซี่
Messi.
Double touch โอ้โหเกือบผ่านนะครับเรื่องนี้เล่นเยอะไปหน่อยครับพอนำถึง ก็
Well played, he saw that coming.
มาที่เทียโก้
Thiago.
เทียโก้ Double touch อือหือตรงนี้เขาไม่เข้าพวดเลยนะครับ ถ้าจังหวะไหนเขาเข้ามาตรงๆครับเรากดสกิล
Mbappe.
Double touch ได้เลยครับมันจะหลบ แบบหลบไปเลยนะครับหลุดไปเลยนะครับ
Van Dijk is fouled.
ก็มีเนย์มาร์ด้วยครับเดี๋ยวช่วงนี้เนย์มาร์ฟอร์มตกนะครับโอเคครับเกมนี้ ก็ชนะไป
And that will be the final act.
ที่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโอเคครับก็
Demolition, destruction, annihilation.
ก็ฝากกดติดตามช่อง NKC ด้วยครับ
They simply ran away with it.
ก็เพื่อนๆคนไหนถูกใจก็
More with that, Jim. What are you thinking?
อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ